เอาเปิดภาพมาก็พาเดินป่าต่อ ข้างอ่างเก็บน้ำกกกุง หนองแหนกุสุมยโสธร อ่างเก็บน้ำกกกุงโอ้น้ำน้ำน้ำ น้ำใสดีครับ น้ำใสดี น้ำใส น้ำใสงาม ธรรมชาติ พาชมธรรมชาติข้าง ภูเขาอ่างเก็บน้ำกกกุง เดินป่า เดินป่าสวยงามธรรมชาติ พาเดินป่าสวยงามธรรมชาติป่าเฮา ป่างามพี่น้องป่างามพี่น้อง หาใส่เบ็ดบ่ได้ อยากปลาค่อใหญ่ ป่าสวยป่าสวย กกไม้งามครับกกเปียใหญ่ ต้นเปียใหญ่ โอ้ข้ามต้นไม้ชมหินสวย หินใหญ่หินสวยหินงาม เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา ชมหินสวยธรรมชาติ พาชมไม้สวย พาชมไม้สวยงามไม้เปียคุณป่าไม้พี่น้อง งามมาจังว่า สวยงาม ป่าไม้สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา ชมป่าสวยงาม กกขี้กระเดือดกกขี้หนอน ต้นขี้หนอน พาชมธรรมชาติ แบบบ้านเฮา ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติบ้านเฮา สวยงามพี่น้องสวยงาม ป่าสวยหินสวย เอาลงเขาอีกแล้ว ทางลงเขา มาถึงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ สาธุสาธุสาธุ